มีคาถานะวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้ร่วมด้วยช่วยกันชี้แจงแสดง พระสัทธรรมเทศนาเป็นปุจฉาและวิสัชนาซึ่งกันและกันก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพเอง ก็ต้องขอน้อมมโนอนุโมทนาชื่นชมยินดี
อะไรอะตา
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรวะ
ตายแล้ว โถ พระนึกว่าคน
จะบ้าเลยยายพระก็คนนั่นแหละ
เอ้า พระแล้วมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
นี่ เป็นพระจริงๆหรือเปล่า
ใช่ฉันเป็นพระจริงๆสาบานก็ได้
เจ๊ ตกลงผ่าพระหรือผ่าฝรั่ง
หรือภาพผ่าฝรั่งพระ อืมฟ้าผ่าพระฝรั่งมั้ง สามครั้งซ้อนเชียวเหรอ
เปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยงเจ็ดครั้งซ้อนโม มึงไม่รู้อย่าพูดดีกว่าไอ้ตู้
ฮะแล้วไหนล่ะพระฝรั่งที่โดนฟ้าผ่าป่านนี้มันไม่ได้เกียร์ไปหมดแล้วเหรอ
น้อยจริงเลย ก่อนตายยังไม่ทันเห็นหน้าพ่อ
อ้าวมาแล้วเหรอครับหลวงพ่อดีเลยครับผมจนปัญญาแล้วจริงๆเนี่ย
มีอะไรนะโยม
มีคนไข้นะครับเป็นพระ โดนฟ้าผ่ามาครับหลวงพี่ ก็เหมือนแกจำอะไรไม่ได้เลยครับผมลองตรวจอาการดูแล้วท่าทางจะความจำเสื่อมมาครับหลวงพ่อ
อ๋อแล้วจะพูดกันรู้เรื่องเหรอเนี่ย
งั้นนิมนต์หลวงพ่อไปดูแกหน่อยเถอะครับทางนี้ครับหลวงพ่อเชิญครับ
โอ้ How are you? What your name?
เธอช่วยพูดภาษาไทยได้ไหม
อ่าพูดไทยได้นี่
นิมนต์ทางนี้ครับหลวงพ่อ
อืม ถ้าทางคุยกันถูกคอดีนี่ พระ จำอะไรได้บ้าง จำชื่อตัวเองได้ไหม
อืม
ได้แล้ว
จำอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปจำว่าอยู่กับอาตมาก่อนกันแล้วกัน
อ้าวหลวงพ่อ
อืมเมตตาเมตตา
แม่ดีเลยฝากด้วยนะครับหลวงพ่อ
อืม อืมค่อยดูดีขึ้นหน่อยนะท่านสตีฟ
เธอเรียกฉันสตีฟเหรอ
ก็เห็นมีรอยสักสติ๊กอยู่ที่ต้นแขนนะ
ก็คนไข้พิเศษเนี่ยนะก็ต้องดูแลหน่อย
อาตมากลับก่อนนะโยม
ครับนิมนต์ครับหลวงพ่อ
เจริญพร
หลวงพี่ด้วยครับนิมนต์
ขอบคุณมากครับที่ช่วยดูแลฉัน
โอ้โอ้โอ้ขอบคุณมากครับไม่เป็นไร
ขอบคุณมากมาก
โอ้ งานข้าว
ถึงแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่วัดของเรานะครับ
ที่นี่สวยจังเลย ชอบมากๆ
พระอะไรก็ไม่รู้ ดูไม่น่าไว้ใจเลย นี่ผมขอดูไปสุทธิการเป็นพระอะไรก็ไม่มีนะ สุดท้ายถ้าเกิดเป็นมารศาสนาขึ้นมา จะทำไงครับ
อืมถ้าจะจริงอย่างท่านวินัยว่านะ
งั้นหลวงพ่อเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
อย่างนั้นฝากท่านวินัยช่วยเป็นพระพี่เลี้ยงดูแลท่านสตีฟหน่อยก็แล้วกัน ดูซิว่าเป็นพระจริงๆหรือเป็นมารศาสนากันแน่
อาไทย มาดิดิ
นี่ใช่ไหม พระฝรั่งที่โดนฟ้าผ่าที่ว่า
พระรูปนี้แหละ ความจำเสื่อมด้วยนะ แต่ไม่รู้เสื่อมจริงเปล่าดูไม่น่าไว้ใจเลย ต่อไปนี้หน้าที่ของเองคือการจับตาเฝ้ามองพระสตีฟรูปนี้ให้ดี มีอะไรไม่ชอบมาพากล รายงานหลวงพี่ทันที
ได้หลวงพี่จัดไป
นี่ของแกใกล้ยังวะ
ใกล้แล้ว
คุณนี้ขอตรงๆเลยนะจ๊ะคะ เฮ้ยไอ้นี่เห็นแล้วเว้ยเห็นแล้ว
ทำอะไรกันเหรอ
ว้าย คุณพาช่วย
อ๋อได้ได้มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
กลับลาเลยนะเจ้าค่ะไม่มีเจ้าค่ะกลับลาเจ้าค่ะ
จะร้องทำไมล่ะไทย
หลวงพี่ ผมตกใจหมดเลย
เฮ้ย พระฝรั่งที่โดนฟ้าผ่าที่เขาล่ำลือกันใช่ป่ะองค์เนี้ย
อืม
ทำอะไรเหรอท่านสตีฟ
โอ้ ชาวบ้านเข้าครูให้ฉันช่วยนะ คนที่นี่ดูรักตรงไหมจังต้องทาแป้งให้ด้วย
คงจะรักเฉพาะต้นเดือนกลางเดือนเท่านั้นแหละ
ตอนนี้เรียกว่าตอนเดือนกลางเดือนเหรอ
ไม่ใช่ เออช่างมันเถอะ เออแล้วท่านเป็นยังไงล่ะ จำอะไรได้บ้างหรือยัง ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างน้อยที่สุด ก็ยังรู้ว่าตัวเองเป็นพระ
ว่าแต่ เป็นพระนี้มันเป็นยังไงยังไงจึงเป็นพระ
พระเป็นยังไง เป็นยังไงถึงเป็นพระ
มาวันแรกท่านก็ทำผิดเลย
ฉันผิดเหรอ ฉันขอโทษ
ทำผิดและยอมรับผิดมันก็ดี มา มาปลงอาบัติกัน
โอเค แต่อาบัตินี้เป็นไข้เหรอ
ฟังนะท่านสตีฟ การปลงอาบัติคือการที่พระสงฆ์ ทำผิดและกล้าที่จะยอมรับ สารภาพความผิดบาปของตนเองแก่พระผู้อาวุโสกว่า และสัญญาว่าจะไม่ทำความผิดนั้นอีก
ก็ใช่แล้ว แต่ฉันทำผิดอะไรเหรอ
ก็ท่านเล่นกอบพยาบาลตัวกลมอย่างนั้นน่ะ นี่ฟังไว้นะ เนื้อความในพระไตรปิฎก ซึ่งรวบรวมเป็นจำนวน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าแม้พระสงฆ์แตะตัวสีกาเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าอาบัติแล้ว
แต่ว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงนี่เขาเป็นกระเทยนะ
อ่ะเฮ้ย ถึงไม่ใช่ผู้หญิงแต่ใจเขาก็เป็นหญิงเลย ยังไงท่านก็ผิด
งั้นฉันก็ขอทอมได้นะสิ
ก็ทอมก็เป็นผู้หญิงไง
ถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ใจเป็นผู้ชาย ถือว่าไม่ผิด ฉันจะพักที่นี่เหรอ
ใช่
แล้วตู้เย็นอยู่ไหนอ่ะ จะอาบน้ำตรงไหนอ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหม
หลวงพี่ เจ้าคุมปองหาเช้าด้วยเลยไหม
ก็ดีนะ แล้วต้องเช็คเอาท์กี่โมงล่ะ
ติดตลกได้ไหม นี่วัดนะไม่ใช่โรงแรม แต่ว่าคืนนี้ ก็ระวังไว้หน่อยกันละกันนะ
อะไรอ่ะ
หลวงพ่อมิตรเจ้าของห้องเก่าเนี้ย ดูท่าทางแล้วอ่ะ ท่านเป็นคนที่หวงของซะด้วยนะ
อ๋อแล้วดวงโปรมิตนี้อยู่ไหนอ่ะ
ตาย
ตาย ตายเออเฮ้ยไปไหนอ่ะ เธอคือ
ผมพระน้อยครับหลวงพี่สตีฟ วันนี้ออกบิณฑบาตไหมครับ
บิณฑบาตคืออะไร
การบิณฑบาตถือเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ออกมาทำบุญถือเป็นการโปรดสัตว์นะครับ
เอาสั้นๆได้ไหม
อ่า กินข้าวเช้าอะครับ
โอ้ไปสิไปสิฉันหิวพอดี
เป็นพระเป็นยังไง เป็นยังไงถึงเป็นพระท่านสตีฟ
เธอทำฉันเหรอ อืม ฉันคิดว่าพระก็คือไม่มีผมนะ
ไม่มีผม
เธอก็ไม่มีฉันก็ไม่มีหลวงปู่ก็ไม่มี พระที่นี้ไม่มีใครมีจริงปะ
ไม่มีผมไม่มีเขา ไม่มีเรา เท่ากับปล่อยวาง
ท่านวินัย เมื่อวานเนี่ย ชาวบ้านมาขูดหวยกันในวัดอีกแล้ว เตือนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักฟัง ทำไมดื้อกันจัง ให้เข้มงวดเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกัน มาไป
คืนนี้ฉันขอเปลี่ยนห้องได้หรือเปล่า เมื่อคืนฉันโดนผีหลอก
ผีอะไร
ผีหลวงพ่อมินไง น่ากลัวมากเลย
ท่านสตีฟผีมันมีจริง แต่มีตัวตนอยู่แค่ในใจท่านเท่านั้น
ไปเข้าที่เลยไป เร็ว
ท่านสตีฟ หลวงพ่อมิตรแกยังไม่ตาย แกสึกไปแต่งเมียที่ญี่ปุ่นเมื่อสองเดือนที่แล้ว
อายุวันโนสุขัง พาลัง ถ้าท่านยังให้พรไม่ได้ท่านก็ทำปากขมุบขมิบไปก่อน
อ๋อโอเค ขมิบขมิบ
ขมุบด้วย อายุวันโนสุขัง พลัง
ว้ายตาเถนพระกินกล้วย
นี่ท่านสตีฟท่านฉันกล้วยคาบาทอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้
มันผิดตรงไหนอ่ะฉันไม่เข้าใจ
แต่ฉันอย่างนั้นมันไม่สำรวม เป็นพระก็ต้องฉันในวัดทำอะไรทุกอย่างก็ต้องสำรวม
แต่ทำไมเป็นพระห้ามนู่นห้ามนี่มากมายฉันไม่เข้าใจเลย
ก็เพราะเป็นพระมันต้องตัดกิเลส กิเลสคือความอยาก สันสตีฟเห็นนั่นไหม ตะกร้อที่ครอบปากหมามันมีเอาไว้ดับกิเลสโดยเฉพาะกิเลสเนี่ยเป็นเรื่องที่ดับยากมาก ฉะนั้น ตะกร้อที่ครอบปากหมาตัวนั้นน่ะเพราะมันชอบไปเที่ยวกัดคนอื่น ส่วนตัวที่ไม่ได้ครอบตะกร้อ เพราะมันไม่ได้เที่ยวกัดใคร จึงไม่ต้องให้ลำบาก
แต่ฉันไม่ได้อยากกัดใครนี่
Hello แคท How are you คนสวย ปิดเทอมเนี้ยแคทจะ come to เพชรบุรีเมื่อไหร่เหรอ
ไปแล้วแจ็คจะเลี้ยงเราไหวเหรอ เห็นอย่างเงี้ยเรากินจุนะ
เฮ้ย don't worry honey
พอเราเรียกแล้ว บ๊ายบาย
เสือกหลอกเขาว่าบ้านรวย
ถ้าเกิดเขามาจริงๆมึงจะทำไงไว้แจ็ค
กูก็ ขอตังค์แม่กูสิ
โห คงจะได้อยู่หรอกแม่มึงอะ ดุยังกับร็อตไวเลอร์ เฮ้ยแจ็ค กูรู้แล้ว
ว่าเราจะหาเงินได้ยังไง
ช่วยลูกฉันทีนะเจ้าค่ะครั้นจะไม่ให้พวกมันบวช